บทที่ 26 เพื่อนเก่า หวงหมิงพบเจอสหายของตนเองบริเวณด้านล่างดวงตาของมันจ้องมองลงไป ดวงตาทั้งสองข้างเบิกกว้างขึ้น ผู้ที่อยู่บริเวณด้านหน้าของเขาในตอนนี้คือเสี่ยวหวง เขาเป็นตัวละครที่ชื่อว่าหวงน้อย หวงหมิงมักจะเรียกอีกฝ่ายว่าเสี่ยวหวง เสี่ยวหวงเป็นผู้เล่นคนหนึ่งที่เคยเล่นเกมสกับหวงหมิงตั้งแต่ในช่วงแรก ทั้งสองคนผ่านอะไรมาด้วยกันมากมายตั้งแต่ตอนที่เกม พวกเขาทั้งสองคนรู้จักกันภายในเกม และก็มีมิตรภาพบริเวณด้านนอกด้วยเช่นเดียวกัน หวงหมิงค่อนข้างจะผูกพันกับเสี่ยวหวงพอสมควรเลยทีเดียว ตอนนี้มองเห็นสหายของตนเองอยู่บริเวณด้านหน้าเสี่ยวหวงแสดงท่าทางตื่นตัว ดวงตาของเขาจ้องมองลงไปที่มันที่กำลังเดินผ่านถนนหน้าโรงเตี๊ยม หวงหมิงสัญชาตญาณภายในร่างกายทำงานทันที เขากำลังจะอ้าปากแล้วก็เปล่งเสียงตะโกนเรียกผู้ที่อยู่บริเวณด้านล่าง ทว่าเมื่อทำการอ้าปากและพยายามจะส่งเสียงตะโกนเรียกผู้ที่อยู่บริเวณด้านหน้า ตึ้ง โปรดสวมบทบาทตัวละครหวงหมิง ข้อความจากระบบมันปรากฏขึ้นมาแจ้งเตือนแสดงให้เขานั้นมองเห็นอย่างชัดเจน ข้อความจากระบบที่ปรากฏขึ้นมามันทำให้หวงหมิงจำเป็นจะต้องสงบนิ่ง ถ้าตัวของเขาไม่ทำตามที่ระบบนั้นพูดมันแสดงเอาไว้อย่างชัดเจนแล้วว่าตัวของเขาจะได้รับโทษทัณฑ์ หวงหมิงแสดงท่าทางสงบนิ่งดวงตาทั้งสองข้างเต็มไปด้วยความสุขุม ข้อความปรากฏขึ้นมาแบบนี้ถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าบทลงโทษที่จะได้รับมันคืออะไรแต่มันก็ไม่ควรจะเสี่ยง เสี่ยวหวงอยู่บริเวณด้านหน้าของเราในตอนนี้แต่ก็ไม่สามารถส่งเสียงเรียกอีกฝ่ายได้ เพราะว่าข้อความจากระบบที่มันปรากฏขึ้นมาบริเวณด้านหน้ามันเลยทำให้หวงหมิงแสดงท่าทางสงบนิ่งและสุขุมมากขึ้น หวงหมิงใช้ดวงตาของตนเองมอง ชื่อหวงน้อย LV 130 ข้อความจากระบบปรากฏขึ้นมาบริเวณด้านหน้า เสี่ยวหวงแม้ว่าจะเริ่มเล่นเกมนี้มาตั้งแต่เกมนั้นเปิดแต่ว่าเขาเองก็แตกต่างจากผู้เล่นธรรมดาทั่วไป เสี่ยวหวงเป็นคนที่มีความสามารถในด้านที่ไม่ใช่การต่อสู้ เกมนี้เป็นเกมที่มีความอิสระในด้านการใช้ชีวิตเป็นอย่างมาก เพราะแบบนั้นผู้เล่นแต่ละคนก็มีความสามารถเฉพาะตัวรวมไปถึงความสามารถที่ไม่ใช่ความสามารถการต่อสู้ด้วยเช่นเดียวกัน เสี่ยวหวงเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถในด้านอื่นนั้น ก็คือการที่ตัวของเขามีความสามารถในด้านการสร้างอาวุธ หรือเรียกง่ายๆว่าเขามีความสามารถในการเป็นช่างตีเหล็กนั่นเอง เขาเป็นคนที่มีความสามารถโดดเด่นในด้านการต่อสู้แต่ก็ไม่ได้ถือว่าอ่อนแอ ระดับเลเวลของเขาไม่ได้พัฒนาไปมาก เพราะว่าในช่วงหลังมุ่งเน้นกับการที่ตนเองนั้นจะพัฒนาความสามารถในด้านการตีเหล็ก เพราะแบบนั้นเลยไม่ได้พัฒนาความสามารถของตนเองในด้านการต่อสู้ และก็ไม่ได้ออกล่าพวกอสูรหรือว่าพวก monster เลยทำให้ระดับเลเวลไม่ได้พัฒนาไปมาก เสี่ยวหวงมีความแตกต่างจากผู้เล่นคนอื่นๆ ตรงตัวของเขามีความสามารถในด้านการตีเหล็ก เสี่ยวหวงเป็นคนที่ไม่ได้มีความโดดเด่นในด้านการต่อสู้ หรือได้ง่ายๆ คือเขายอมรับกับเสี่ยวหมิงเองเล่นว่าตัวของเขาเล่นเกมต่อสู้ไม่เก่ง แต่ในเกมเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่ตอบโจทย์เป็นอย่างมากเพราะว่าคนที่จะเล่นเกมนี้ไม่ใช่มีแต่เพียงแค่คนที่เก่งในด้านการต่อสู้เท่านั้น เสี่ยวหวงที่ไม่ได้เก่งในด้านการต่อสู้เขาไม่ได้มีทักษะเกี่ยวกับการเล่นเกมประเภท PVP เพราะแบบนั้นในตอนนี้เลยเปลี่ยนสายของตนเองจากการต่อสู้กลายเป็นคนที่มุ่งเน้นในด้านการตีเหล็กตั้งแต่เมื่อประมาณ1ปีก่อน ระดับเลเวลของเขาในตอนนี้คือ 130 มันไม่ได้เป็นระดับที่สูงเลยเมื่อเทียบกับ player คนอื่นๆที่อยู่ในระดับแนวหน้า แต่ตัวของเขาเองก็มีประโยชน์เช่นเดียวกัน ถ้าเสี่ยวหวงเป็นคนที่มีความสามารถในด้านการตีเหล็ก skill หรือความสามารถในด้านตีเหล็กของเขาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในการทุ่มเท มันเลยทำให้เสี่ยวหมิงมักจะให้หวงหมิงสร้างอุปกรณ์ให้เขาหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นชุดหรือว่าอาวุธ โดยการที่หวงหมิงได้หาวัตถุดิบมากมายที่มีระดับสูงมาให้กับเสี่ยวหวงในการทำอาวุธขึ้นมา เพราะแบบนั้นเพื่อนของเขาคนนี้ถือว่าเป็นหนึ่งคนเลยที่มีส่วนผลให้เขานั้นแข็งแกร่งขึ้น ตัวละครของเขามีระดับความแข็งแกร่งมากขนาดนั้นได้ก็เป็นเพราะว่าตัวของเสี่ยวหวงในระดับหนึ่งเลยทีเดียว หวงหมิงมองดูสหายของตนเอง และก็คิดภายในใจในตอนนี้เสี่ยวหวงเดินทางมาที่เมืองแห่งนี้ทำไม หวงหมิงเต็มไปด้วยความสงสัยก่อนที่เขาจะรีบเดินลงไปบริเวณด้านล่างอย่างรวดเร็ว เขาเดินลงไปบริเวณด้านล่างเพื่อติดตามเสี่ยวหวงที่เป็นสหายของตนเองไป เดินทางมุ่งตรงตามเสี่ยวหวงเสี่ยวหวงเดินเข้าไปภายในตรอกเล็กๆแห่งหนึ่ง หวงหมิงเดินตามเสี่ยวหวงมาจนถึงสถานที่แห่งนี้จนตัวของเขานั้นไปพบว่าเมื่อเข้ามาภายในตรอกแห่งนี้ เสี่ยวหวงเดินทางมาบริเวณด้านใน และก็มาหยุดลงที่ร้านเล็กๆแห่งหนึ่งภายในสถานที่แห่งนี้ หวงหมิงเมื่อเดินทางมาถึงสถานที่แห่งนี้ถึงกับหยุดนิ่ง มันเป็นร้านเหล้าเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ภายในตรอกแห่งนี้ การที่เขานั้นหยุดนิ่งไม่ใช่เป็นเพราะว่าสถานที่แห่งนี้เป็นร้านเหล้าแต่เป็นเพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่คุ้นเคยต่างหากนี่มัน หวงหมิงจำได้ในทันทีนี่คือร้านเหล้าแห่งความทรงจำ ในตอนที่เขาพบเจอกับเสี่ยวหวงตอนใหม่ๆก็มาดื่มเหล้าที่สถานที่แห่งนี้อยู่เป็นประจำ ภายในสถานที่แห่งนี้มันคือร้านเหล้าแห่งความทรงจำของพวกเขาทั้งสองคน เสี่ยวหวงเดินทางเข้าไปภายในสถานที่แห่งนั้นหวงหมิงที่ยืนหยุดนิ่งอยู่สักพักเขาก็ค่อยๆเดินตามเข้าไปบริเวณด้านใน เมื่อเดินทางตามเข้าไปบริเวณด้านในบริเวณด้านในเป็นร้านเหล้าเล็กๆอันเรียบง่ายมีที่นั่งอยู่เพียงแค่ไม่กี่แห่ง หวงหมิงเดินเข้ามาก็คว้าสายตามองรอบๆพบเห็นเสี่ยวหวงที่กำลังนั่งอยู่เต็มสุราอยู่บริเวณมุมร้านหวงหมิงค่อยๆก้าวเท้าของตนเองเข้าไปทักทายเสี่ยวหวงที่กำลังนั่งดื่มเหล้าอยู่บริเวณมุมร้านเสี่ยวหวงดื่มสุราเมาไม้ร่างกายเอนไปพิงกับเก้าอี้บริเวณด้านหลังหวงหมิงเดินเข้าไปอย่างรวดเร็วเขาเข้าไปข้างกายของเสียงหวง เสียงฝีเท้าดังขึ้นมาบริเวณด้านหลังเสี่ยวหวงที่กำลังนั่งดื่มสุราอยู่หันไปมองอย่างรวดเร็ว ดวงตาทั้งสองข้างหันไปมองที่หวงหมิงที่ก้าวเท้าเข้ามาหามัน เจ้าเป็นผู้ใด มันเอ่ยถามขึ้นมาสำหรับภายในโลกใบนี้แล้วการที่มนุษย์เขาพูดคุยกับตัวละครภายในเกมถือว่าเป็นเรื่องที่ปกติ เพราะว่าตัวละครภายในเกมที่ถูกสร้างขึ้นมามันเองก็สามารถสนทนาและพูดคุยกับผู้คนได้ง่ายๆ หวงหมิงยกยิ้มขึ้นที่มุมปากแล้วก็เอ่ยถามขึ้นมาท่านมาทำอะไรที่สถานที่แห่งนี้อย่างนั้น หรือขอรับ ผู้ที่อยู่บริเวณด้านหน้ารีดวงตาของตนเองเล็กลงก่อนที่จะพูดขึ้นมาทำอันใดที่สถานที่แห่งนี้อย่างนั้นหรือ มารำลึกความหลังสหายของข้าเพิ่งจากไป หวงหมิงแสดงแววตาที่เต็มไปด้วยความจริงจังก่อนที่จะใช้ดวงตาของตนเองมองไปที่เสี่ยวหวงข้า หวงหมิงแสดงเจตนาที่จะพูดออกไปแต่ขณะที่เขานั้นกำลังจะเปิดปากพูดข้าของเขาเสียงก็หายไปอะไรกัน ท่านกำลังละเมิดกฎ บทที่ 27 พูดคุยกับเสี่ยวหวง ท่านกำลังละเมิดกฎ ข้อความจากระบบมันปรากฏขึ้นมาบริเวณด้านหน้าในตอนนี้ หวงหมิงร่างกายของเขาไม่สามารถขยับได้เสียงของเขาหายไป ใบหน้าเต็มไปด้วยความตกตะลึงในตอนนี้มันเกิดบางอย่างขึ้นกับร่างกายของเขา นี่มันอะไรกันไม่สามารถส่งเสียงได้ และก็ไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้หวงหมิงรู้สึกแบบนั้นจริงๆในตอนนี้เสียงของเขาหายไปรวมไปถึงร่างกายที่ไม่สามารถขยับได้ด้วย นี่มันคงจะเป็นคำเตือนจากระบบที่ตัวของเขานั้นได้รับมาหลังจากที่มันแจ้งเตือนขึ้นมาบริเวณด้านหน้า หวงหมิงคิดว่าตนเองไม่ควรละเมิดข้อห้ามของระบบ ดวงตาของเขามองไปบริเวณรอบๆก่อนที่จะหันหลังแล้วรีบวิ่งออกจากสถานที่แห่งนี้อย่างรวดเร็ว เขาทิ้งสหายของตนเองให้อยู่บริเวณด้านหลังนั่งดื่มสุราอย่างมึนงงอยู่แบบนั้น หวงหมิงวิ่งออกมาบริเวณด้านหน้าร้านสุราเขาทั้งสองข้างของเขาทรุดต่ำลงไปอยู่ที่พื้น ดวงตาทั้งสองข้างในตอนนี้กำลังพร่ามัวเขาเองก็ไม่สามารถบรรยายได้เช่นเดียวกันว่านี่มันคืออะไรกันแน่ แต่ดูเหมือนว่าร่างกายของเขามันจะเกิดสถานะต่อต้านบางอย่าง หลังจากที่รอดพ้นสถานการณ์แบบนั้นมาได้ร่างกายของเขาดีขึ้น หวงหมิงที่กำลังคุกเข่าอยู่ที่พื้นเขาค่อยๆลุกขึ้นมาอย่างช้าๆแสดงว่าตัวของเราไม่ควรจะเปิดเผยตัวตนสินะ การละเมิดข้อห้ามของระบบแม้ว่าจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่มันเองก็ทำให้ตัวของเราเป็นแบบนี้ ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่ใช่สถานการณ์ที่ดีนะ การลงโทษจากระบบมันคงจะทำให้ตัวของเราได้รับผลมหาศาล หวงหมิงรู้สึกแบบนั้นเขารู้ได้ในทันทีว่าตนเองนั้นไม่ควรจะทำอะไรที่มันเป็นการละเมิดข้อห้ามของระบบ เหตุการณ์ปริศนาที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เขาเองก็ได้รับผลจากการกระทำของตนเองมาเรียบร้อยแล้ว ร่างกายที่ไม่สามารถขยับได้ และความผิดปกติทางด้านร่างกายที่มันเกิดขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่สามารถยืนยันได้อย่างชัดเจน หวงหมิงใช้ดวงตาของตนเองมองไปบริเวณรอบๆ ก่อนหน้านี้ต้องบอกตามตรงว่าตัวของเขานั้นปล่อยความรู้สึกของตนเองให้ลอยไปกับความรู้สึกโศกเศร้าเสียหวง เสี่ยวหวงเป็นสหายของเขาจากทั้งบริเวณด้านในและก็ด้านนอกแน่นอนว่าอีกฝ่ายคงจะรู้เกี่ยวกับเรื่องข่าวที่เขานั้นจะไปเรียบร้อยแล้ว เพราะแบบนั้นจึงเดินทางมาที่ร้านเหล้าที่เคยกินกัน และก็มานั่งดื่มเหล้าอย่างโศกเศร้าภายในสถานที่แห่งนี้ หวงหมิงใช้ดวงตาของตนเองมองย้อนกลับไปด้านหลัง เขาค่อยๆพับติดดวงตาของตนเองลง และพูดขึ้นมาอย่างทำใจทำอะไรไม่ได้แล้วในตอนนี้ตัวของเราไม่ใช่เสี่ยวหมิง ในตอนนี้ตัวของเราคือหวงหมิง และก็ต้องทำตัวเหมือนกับหวงหมิง หวงหมิงค่อยๆเดินออกไปจากสถานที่แห่งนี้เขาละทิ้งร้านเหล้าแห่งความทรงจำของตนเองเอาไว้บ้านหลัง หวงนิ่งเดินทางกลับมาที่โรงเตี๊ยมของตนเอง หลังจากที่เดินทางกลับมาที่โรงเตี๊ยมเขาพักผ่อนหนึ่งราตรี เช้าวันรุ่งขึ้นแสงจากดวงอาทิตย์สาดส่องจากด้านนอกเข้ามาบริเวณด้านในกระทบใบหน้าของหวงหมิงที่กำลังนอนอยู่ หวงหมิงที่นอนหน้าเตียงร่างกายของเขาค่อยๆขยับร่างกายลุกขึ้นมาก่อนที่จะแสดงท่าทางบิดไปมาเพื่อขับไล่ความขี้เกียจ หลังจากที่บิดร่างกายของตนเองไปมาเพื่อขับไล่ความขี้เกียจเสร็จเรียบร้อยเขาค่อยๆลุกขึ้นมาอยู่ในท่ายืน ร่างกายเคลื่อนที่ไปยังบริเวณหน้าต่างก่อนที่จะใช้มือของตนเองดันเปิดออกไปบริเวณด้านนอก เขาใช้มือของตนเองดันเปิดออกไปบริเวณด้านนอกมองถนนที่ยังคงเต็มไปด้วยผู้คนมากมาย ในตอนนี้บริเวณด้านนอกมีทั้งพวกผู้เล่น และก็ทั้งพวกตัวละครจากระบบมากมายที่อยู่ภายในสถานที่แห่งนี้ หวงหมิงตกอยู่ภายในห้วงภวังค์อยู่นั้นดวงตาของเขาจ้องมองดวงอาทิตย์ที่กำลังเปล่งประกายบนท้องนภา ภายในใจมีความรู้สึกมากมายที่ประเดประดังเข้ามา เขาไม่สามารถอธิบายกับความรู้สึกเหล่านี้ได้แต่ว่าตัวของเขานั้นผ่านพ้นเรื่องราวมามาก ตัวของเขากำลังทำใจยอมรับเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นว่าตนเองนั้นเป็นประชากรของโลกใบนี้ไปเรียบร้อยแล้ว หวงหมิงสูดหายใจเข้าออกก่อนที่เขานั้นจะค่อยๆเดินออกไปจากสถานที่แห่งนี้ รถม้าขบวนเดินทางเตรียมตัวอย่างรวดเร็ว ทหารคุมกันทำการจัดเตรียมขบวนก่อนที่จะมุ่งตรงออกไปจากเมือง พวกเขาตั้งใจจะเดินทางต่อ หวงหมิงเคลื่อนที่ออกไปบริเวณด้านนอกเมืองจากทางประตูทิศตะวันออก หลังจากที่รถม้าเคลื่อนที่ออกไปจากบริเวณทางประตูทิศตะวันออกไม่นานนัก รถม้าที่กำลังเอนไปเอนมาได้ค่อยๆยุติลงอย่างกระทันหัน เมื่อรถม้าที่กำลังเคลื่อนที่หยุดลงอย่างกระทันหันทำให้หวงหมิงที่นั่งอยู่ภายในรถม้ารู้สึกประหลาดใจ ดวงตาทั้งสองข้างของเขาที่กำลังสงบนิ่งค่อยๆปรากฏความรู้สึกบางอย่างขึ้นมา เขาเงยหน้าของตนเองขึ้นมองตรงออกไปบริเวณด้านนอก หวงหมิงรู้ได้ในทันทีว่ามันกำลังจะมีบางอย่างเกิดขึ้นอย่างแน่นอน รถม้าหยุดเคลื่อนที่อย่างกระทันหันทั้งที่ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางแย่แล้วขอรับมีคนมาขวางหน้าขบวนการเดินทางของพวกเรา เสียงตะโกนจากทหารองครักษ์ที่คุมกันบริเวณด้านนอกดังขึ้นมา หวงหมิงที่นั่งสงบนิ่งอยู่ภายในรถม้าค่อยๆลุกขึ้นอย่างช้าๆก่อนที่จะใช้ฝ่ามือของตนเองดันเปิดประตูออกไปบริเวณออก ประตูรถม้าถูกเปิดออกไปหวงหมิงก้าวเท้าออกมาจากภายในนั้น หลังจากที่ร่างกายของเขาก้าวเท้าออกมาจากภายในรถม้าดวงตาก็มองตรงไปด้านหน้า เมื่อก้าวเท้าออกมาจากรถม้าสิ่งที่พบเห็นคือผู้เล่นจำนวนประมาณ 5-6 คนที่ยืนอยู่บริเวณด้านหน้าของ ชื่อ ผู้เล่น LV42 ชื่อ ผู้เล่น LV47 ชื่อ ผู้เล่น LV45 ชื่อ ผู้เล่น LV46 ชื่อ ผู้เล่น LV41 นั่นคือความแข็งแกร่งของพวกที่อยู่บริเวณด้านหน้าของเขาในตอนนี้ หวงหมิงจ้องมองมันด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสงบ หลังจากที่มองเห็นพวกที่ปรากฏกายอยู่บริเวณด้านหน้าก็คิดภายในใจของตนเองพวกผู้เล่นมาดักหน้าภายในมือถืออาวุธงานหรอ ในตอนนี้พวกผู้เล่นที่ปรากฏกายมาดักหน้าพวกมันเป็นกลุ่มคนที่สวมใส่ชุดสีดำมีจำนวนประมาณ 5-6 คน ที่สำคัญก็คือภายในมือของพวกมันทุกคนถืออาวุธเอาไว้ภายในมือของตนเอง ในตอนนี้พวกมันแสดงใบหน้า และแสดงแววตาที่บ่งบอกถึงเจตนาอันมุ่งร้าย หวงหมิงแสดงใบหน้าที่สงบนิ่งเขาค่อยๆพูดขึ้นมาอย่างรวดเร็ว อันที่จริงแล้วภายในใจของเขาก็รู้ได้ในทันทีว่าจุดประสงค์ของพวกมันที่ปรากฏกายออกมาจากสถานที่แห่งนี้คืออะไร พวกมันทั้งหมดเป็นผู้เล่นใหม่สินะถ้าแบบนั้นการที่มาขวางหน้ารถมาแบบนี้ก็แสดงว่าจุดประสงค์ของพวกมันก็การปล้นชิงหวงหมิงตระหนักรู้ถึงเหตุผลของพวกมันในตอนนี้ที่ปรากฏกายออกมาและก็ขวางหน้าของเขาเอาไว้พวกผู้เล่นทั้งหมดที่อยู่บริเวณด้านหน้าขยับเขยื้อนร่างกายของตนเองเข้ามาพวกมันแสดงใบหน้าที่เต็มไปด้วยความชั่วร้ายในตอนนี้สังเกตเห็นเจตนาที่มุ่งร้ายอย่างชัดเจนพวกองครักษ์ที่อยู่บริเวณรอบๆรถมาต่างพากันดึงเอาอาวุธของตนเองออกมาเพื่อเตรียมพร้อมต่อสู้พวกที่อยู่บริเวณด้านหน้าทำการตะโกนขึ้นมาอย่างรวดเร็วลงมือพวกมันพุ่งทะยานเข้ามาหากลุ่มขบวนรถมาของตัวละครจากระบบที่อยู่บริเวณด้านหน้าได้รับมอบหมายเควดกำจัดผู้เล่นโจรบทที่ 28 เพลเยอร์ดักปล้นได้รับมอบหมายเควดกำจัดผู้เล่นโจรชื่อเควดกำจัดโจรระดับทั่วไปเงื่อนไขสังหารโจรที่ดักปล้นของรางวัลความแข็งแกร่งร่างกายเพิ่มขึ้น3หน่วยสามารถปฏิเสธได้ข้อความจากระบบปรากฏขึ้นมาบริเวณด้านหน้ามันเป็นสิ่งที่ยืนยันความคิดของหวงหมิงได้ในทันทีว่าเขานั้นคิดถูกต้องพวกผู้เล่นที่อยู่บริเวณด้านหน้าของเขาในตอนนี้มันปรากฏกายออกมาเพราะว่าพวกมันตั้งใจจะมาดักปล้นสำหรับพวกผู้เล่นใหม่หรือว่าพวก player ใหม่ๆที่เข้ามาภายในเกมนี้แน่นอนว่าการดักปล้นเองก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่สามารถหาเงินได้โดยการดักปล้นมันเองก็มีการดักปล้นในหลากหลายรูปแบบหลากหลายสถานการณ์การดักปล้นภายในเกมแห่งนี้แบ่งแยกออกได้เป็นสถานการณ์โดยการดักปล้นสามารถดักปล้นได้ทั้งพวกผู้เล่นและก็ทั้งพวก NPC แต่คนส่วนใหญ่จะทำการดักปล้นพวก NPC เสียส่วนใหญ่เพราะว่าตนเองนั้นจะได้เงินมากกว่าแถมไม่ต้องสู้กับพวกผู้เล่นด้วยกันเองที่มีฝีมือมากบางครั้งคนที่ทำหน้าที่ในการดักปล้นไปเจอพวกผู้เล่นที่มีฝีมือมากพวกมันเองก็เป็นฝ่ายที่โดนสังหารเสียเองเพราะแบบนั้นพวกผู้เล่นส่วนใหญ่เลยทำการดัก NPC จากระบบนี่เองก็เป็นเรื่องที่รู้กันดีอยู่แล้วหวงหมิงคิดว่าการที่พวกมันตามมาถึงสถานที่แห่งนี้ได้คงจะเป็นเพราะว่าพวกมันนั้นดักซุ่มดูเขาตั้งแต่ในตอนแรกเรื่องปกติที่มักจะเกิดขึ้นการที่พวกผู้เล่นธรรมดาทั่วไปจะทำการดักปล้นพวก NPC สามารถทำได้โดยการที่สังเกตได้จากพวก NPC พวกนั้นว่ามันมีฐานะเป็นอย่างไรไม่ว่าจะเป็นการมองจากเครื่องแต่งกายที่สวมใส่หรือว่าจะเป็นการมองจากผู้ติดตามบริเวณรอบๆร่างกายเพราะว่ารายละเอียดของเกมนี้มันมีหลายๆอย่างที่ละเอียดเป็นอย่างมากเลยทำให้พวกผู้เล่นสามารถสังเกตได้จากพวก detail ประมาณนี้เขาอยู่ภายในเมืองพวกผู้เล่นพวกนี้มันคงจะสามารถสังเกตเห็นได้เกี่ยวกับเรื่องผู้ติดตามที่ติดตามอยู่บริเวณรอบๆเพราะแบบนั้นพวกมันเลยรวมตัวกันและก็มาดักปล้นบริเวณด้านหน้าอย่างที่เห็นหวงหมิงแสดงแววตาที่เต็มไปด้วยความจริงจังจ้องมองไปที่พวกมันที่อยู่บริเวณด้านหน้ามองดูจากสายตาก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเป็นพวกผู้เล่นใหม่เอาเถอะยังไงเสียก็ไม่น่ามีอะไรมากภารกิจเองก็ได้รับมาแล้วลงมือสักหน่อยคงไม่เป็นอะไรหวงหมิงสะบัดมือของตนเองไปมาพวกผู้เล่นที่อยู่บริเวณด้านหน้าตั้งท่าเตรียมพร้อมและพวกมันก็ทำการพุ่งทะยานก็มาอย่างรวดเร็วการดักปล้นไม่มีอะไรมากพวกมันเพียงแค่ต้องทำการแย่งชิงทรัพยากรให้ได้มากที่สุดในตอนนี้มันตั้งใจจะสังหารพวกผู้เล่นที่อยู่บริเวณด้านหน้าของตนเองเมื่อพวกมันพุ่งทะยานเข้ามาพวกมันที่เป็นองครักษ์ก้าวเดินออกมาบริเวณด้านหน้าองครักษ์รอบกายของหวงหมิงพวกมันทำการตั้งแถวแนวยาวไปหน้ากระดานในตอนนี้อาวุธของพวกมันเตรียมพร้อมจะทำการตั้งรับกับการโจมตีที่กำลังจะมาถึงแต่ในขณะที่ทั้งสองฝ่ายกำลังจะปะทะกันหวงหมิงที่ยืนอยู่ด้านหลังเขากระโดดขึ้นจากรถมาพุ่งทะยานนำหน้าของพวกผู้พิทักษ์ผู้คุมกันออกไปทหารองครักษ์ที่อยู่บริเวณรอบๆต่างตกใจองค์รัชทายาทลอยผ่านหน้าของมันไปอย่างง่ายดายหวงหมิงพุ่งทะยานเข้าหาร่างของพวก player ที่กำลังพุ่งทะยานเข้ามาบริเวณด้านหน้าผู้เล่นใหม่อย่างงานหรอไม่แตกต่างจากการตบพวกอ่อนแอเลยสักนิดยกยิ้มขึ้นที่มุมปากฝ่ามือของเขาทั้งสองข้างเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วเพียงแค่พริบตาเดียวเท่านั้นฝ่ามือของเขาอัดกระแทกเข้าใส่ร่างกายร่างของผู้ที่อยู่บริเวณด้านหน้าคนที่พุ่งนำหน้ามาเป็นคนแรกโดนเพียงแค่ฝ่ามือเดียวของหวงหมิงร่างกายของมันกระเด็นออกไปบริเวณด้านหลัง ร่างกายของมันกระเด็นออกไปบริเวณด้านหลังหลายสิบเมตร player คนนั้นแสดงใบหน้าตกตะลึงหลังจากที่ร่างกายของมันกระเด็นเกลือกกลิ้งไปกับพื้น ดวงตาทั้งสองข้างของมันเบิกกว้างขึ้นพลังชีวิตของมันลดลงไปเป็นจำนวนมหาศาลหลังจากที่โดนฝ่ามือนั้นเข้าไป อะไรกัน มันแสดงใบหน้าตกตะลึง ดวงตาของมันมองตรงไปด้านหน้าในตอนนี้เมื่อมองไปก็เห็นว่าเพื่อนของมันประมาณ5คนที่อยู่บริเวณด้านหน้าตอนนี้โดน NPC ตัวนั้นเล่นงานจนลงไปนอนแน่นิ่งกับพื้น ดวงตาของมันเบิกกว้างขึ้นด้วยความตกตะลึงสหายของมันทั้งหมดลงไปนอนแน่นิ่งกับพื้นหวงหมิงจัดการพวกมันทั้งหมด5คนในเวลาเพียงแค่พริบตาเดียว ร่างกายของเขาขยับเขยื้อนเพียงแค่ไม่กี่กระบวนท่าทักษะมันแตกต่างกันออกไป ที่ได้ชื่อว่าเป็น player ระดับแนวหน้าของเกมแห่งนี้จะแพ้กับพวกผู้เล่นใหม่ได้ยังไงกัน ทางการขยับเขยื้อนร่างกายแล้วก็ฝีมือแตกต่างกันราวฟ้ากับเหว สังหารศัตรูได้ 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 Level up Level up player คนนั้นแสดงใบหน้าตกตะลึงดวงตาทั้งสองข้างของมันเบิกกว้างขึ้นเห็นพวกสหายของมันที่อยู่บริเวณด้านหน้าร่างกายค่อยๆสลายหายไป หลังจากที่ player โดนกำจัดร่างกายจะค่อยๆสลายหายไปแบบนี้ ในตอนนี้ก็เป็นอย่างที่เห็นพวก player ที่โดนกำจัดไปร่างกายค่อยๆแตกสลาย และจะถูกส่งไปยังโรงเตี๊ยมวิญญาณ โรงเตี๊ยมวิญญาณเป็นสถานที่ที่ตั้งอยู่ภายในเมืองหลักต่างๆ เป็นเหมือนกับสถานที่เกิดใหม่ของพวก player แต่การตายของพวกมันก็แน่นอนว่าต้องได้รับผลที่ตามมาอย่างใหญ่หลวง เมื่อพวกมันตายลงระดับเลเวลของพวกมันจะสูญเสียแล้วก็หายไป หวงหมิงใช้ดวงตามองตรงไปยังคนที่ยังคงเหลืออยู่บริเวณด้านหน้า player คนนั้นแสดงท่าทางที่เต็มไปด้วยความตื่นตระหนกตกใจ ใบหน้าของมันเปลี่ยนสีในทันทีเมื่อรู้ว่าตนเองนั้นเป็นฝ่ายที่กำลังเสียเปรียบ เจ้าตัวละครนี่มันอะไรกัน มันอุทานออกมาด้วยความตระหนก ร่างกายของมันค่อยๆก้าวถอยไปบริเวณด้านหลังพยายามวิ่งหนีออกจากสถานที่แห่งนี้ ตัวละครทุกตัวไม่ว่าใครก็ไม่อยากจะให้ตัวละครที่ตนเองกำลังเล่นอยู่ตายลงเพราะว่าจะสูญเสียค่าเลเวลจำนวนมหาศาล หวงหมิงไม่ปราณีเลยแม้แต่น้อยเขาพุ่งทะยานเข้าไปอย่างรวดเร็วใช้ฝ่ามือของตนเองสังหารมันอย่างง่ายดายหมัดทะลวงที่ทะลวงเข้าใส่ร่างกายของมันทำให้ผู้ที่อยู่บริเวณด้านหน้าสิ้นใจตายในทันทีหมัดกระแทกนี้สามารถปิดชีวิตของมันได้ หวงหมิงแข็งแกร่งขึ้นเป็นอย่างมากในช่วงเวลาก่อนที่จะออกเดินทางจนมาถึงในตอนนี้เขาเองก็แข็งแกร่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน พวกองครักษ์ที่อยู่บริเวณด้านหลังต่างตกตะลึงกับสิ่งที่ตนเอง รัชทายาทที่พวกมันมาอารักขากับแข็งแกร่งกว่ามันเสียอีก พวกมันตกตะลึงในความแข็งแกร่งขององค์รัชทายาทหวงหมิงสำหรับตัวของพวกมันแล้ว ถ้าจัดการกับพวกคนพวกนั้นก็ต้องใช้เวลา หรือไม่ก็ต้องลงแรงพอสมควร แต่ว่าในตอนนี้เราจะหายากกลับสามารถสังหารผู้ที่อยู่ด้านหน้าได้อย่างง่ายดายแถมในพริบตาอีกด้วย หวงหมิงสะบัดข้อมือของตนเองไปมาแล้วพูดขึ้นมาหลังจากที่ไม่ได้ต่อสู้มา10วันต่อสู้กับ player แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน หวงหมิงหันกลับไปมองพวกทหารองครักษ์ที่อยู่บริเวณด้านหลังทหารองครักษ์พวกนั้นกำลังแสดงแววตาที่เต็มไปด้วยความตกตะลึง ดวงตาของมันจ้องมองมาที่เขา องค์รัชทายาทหวงหมิงแสดงใบหน้าไม่รู้ไม่ชี้ก่อนที่จะพูดขึ้นมาเดินทางต่อพวกเราไม่ค่อยมีเวลามากนัก ชื่อเควตกำจัดโจรระดับทั่วไปสำเร็จ เงื่อนไข สังหารโจรที่ดักปล้น ของรางวัล ความแข็งแกร่งร่างกายเพิ่มขึ้น3หน่วย สามารถปฏิเสธได้ หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เดินทางต่อหวงหมิงใช้เวลาอยู่หลายวันเขาก็ได้เดินทางไปถึงเป้าหมายของตนเอง สถานที่แห่งนี้ถูกเรียกว่าเมืองชายแดนใต้ของอาณาจักรฉีนอเมืองชายแดนใต้ บทที่ 29 เมืองชายแดนใต้ ถัดลงมาจากบริเวณใจกลางดินแดน สถานที่แห่งนี้คือเมืองขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่บริเวณชายแดนทางทิศใต้ ภายในอาณาจักรแห่งนี้เรียกมันว่าเมืองชายแดนใต้ เมืองชายแดนใต้มันเป็นเมืองขนาดใหญ่ทางทิศใต้ที่เป็นเหมือนกับปราการสำคัญที่เป็นตัวเชื่อมโยงระหว่างดินแดน หวงหมิงเดินทางมาที่สถานที่แห่งนี้เพื่อที่จะมาทำตามราชโองการลับที่ได้รับมาจากผู้เป็นบิดา สถานที่แห่งนี้เขาเองก็เคยเดินทางมาแล้วเช่นเดียวกัน หลังจากที่เดินทางมาถึงบริเวณด้านหน้าเป็นเมืองขนาดใหญ่ที่ตั้งมั่นอยู่หวงเหมิงที่เดินทางมาถึงดวงตามองตรงไปบริเวณด้านหน้า เขานั่งอยู่ภายในรถมาที่กำลังเคลื่อนที่อย่างช้าๆ เข้าสู่เดือนสี่ต้นเดือนสี่อากาศกำลังดี ท้องนภาบริเวณด้านบนโปร่งมีแสงอาทิตย์ส่องผ่านม่านเมฆลงมาบริเวณด้านล่าง หวงหมิงแสดงท่าทางสงบนิ่ง ในช่วงหลายวันที่เดินทางมาที่สถานที่แห่งนี้เขาพบเจอผู้คน ไม่ว่าจะเป็นพวกตัวละครจากระบบ หรือว่าจะเป็นพวก player ที่เดินทางเข้ามาเล่นภายในเกมแห่งนี้ยังคงเป็นเกมออนไลน์ที่เขารู้จักมีพวก player มากมายที่อาศัยอยู่ภายในสถานที่แห่งนี้ หมุนเวียนไปมาเป็นผู้เล่นนับ10 ล้านคน นี่คือสิ่งที่น่าตกตะลึงสำหรับเขาในตอนแรกที่ตนเองนั้นเข้ามาอยู่ภายในร่างกายนี้คิดว่านี่คงจะไม่ใช่เกมออนไลน์อีกต่อไปแล้ว แต่เมื่อมาเห็นพวก player ที่อยู่บริเวณด้านนอกเขาเองก็มั่นใจว่าสถานที่แห่งนี้ยังคงเป็นเกมออนไลน์ที่เขารู้ แต่สิ่งที่มันแตกต่างออกไปก็คือตัวตนของเขานั่นแหละมันคือสิ่งที่แตกต่างออกไปหวงหมิงไม่คิดจะหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น เพราะเขารู้ดีถ้าเขานั้นอยากจะหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้คงจะไม่มีอะไรที่สามารถให้คำตอบเขาได้ พวกระบบถ้ามันอยากจะให้เขารู้เกี่ยวกับเรื่องนี้มันคงจะไม่บังคับเขาให้เขานั้นแสดงท่าทางเป็นตัวละครตั้งแต่ตอนเริ่มต้น นั่นหวงหมิงรู้ได้ในทันทีว่าถึงแม้ว่าตนเองนั้นอยากจะรู้เพียงใดก็คงจะไม่ได้รู้ หวงหมิงคิดว่าโลกใบนี้มันดีสำหรับเขามาก เพราะแบบนั้นเลยไม่คิดว่าตนเองนั้นจะหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น หวงหมิงมองตรงไปที่เมืองขนาดใหญ่ที่อยู่บริเวณด้านหน้าของตนเอง เขาพบเจอผู้เล่นมากมายที่เดินทางออกมาจากเมือง เมื่อหลายวันก่อนพบเจอสหายของตนเองนามเสี่ยวหวงที่เมืองนั้น ในตอนนี้ก็ผ่านมาหลายวันแล้ว การเดินทางที่ผ่านมายังไม่เคยพบเจอสหายภายในเกมของตนเองอีกเลย รถม้าเคลื่อนที่อย่างช้าๆๆๆก่อนที่มันจะเดินทางไปถึงบริเวณด่านตรวจคนเข้าเมืองสำหรับด่านตรวจคนเข้าเมืองภายในเมืองนี้มันก็มีการตรวจตราอย่างแน่นหนา การเดินทางข้ามชายแดนจากหนึ่งไปอีกอาณาจักรหนึ่งสำหรับภายในเกมนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย อย่างที่กล่าวไปว่าภายในเกมแห่งนี้มันไม่ได้เป็นเกมแต่มันคือโลกใบ เพราะแบบนั้นการเดินทางข้ามดินแดนมันก็ทำเหมือนกับการเดินทางข้าม ภายในสถานที่แห่งนี้มันเลยกลายเป็นชายแดนสำคัญการตรวจตราคนเข้าเมืองเองก็จำเป็นจะต้องเข้มงวด หวงหมิงเดินทางมาถึงสถานที่แห่งนี้ผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองได้อย่างง่ายดายเข้าไปบริเวณด้านในภายในเมืองชายแดนใต้เป็นเมืองขนาดใหญ่ ขนาดของเมืองนั้นถือได้ว่าเป็นเมืองขนาดใหญ่ภายในอาณาจักรแห่งนี้ ภายในตัวเมืองมีกว้างขวางเมืองแบ่งออกเป็นสี่ทิศเหนือใต้ออกตก โดยตัวเมืองทั้งสี่ด้านแล้วมีถนนหลายร้อยเส้น ภายในสถานที่แห่งนี้มีอารยธรรมที่แตกต่างออกไป เพราะว่าเมืองแห่งนี้อยู่ติดชายแดนมันเลยทำให้มีวัฒนธรรมหลายอย่างผสมผสาน ประชากรภายในเมืองเองก็มีมากมาย ส่วนคนที่เป็นคนถิ่นฐานภายในสถานที่แห่งนี้มีเพียงครึ่งเดียวเท่านั้น ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเป็นประชากรมากมายภายในเมืองแห่งนี้มันคือประชากรที่เดินทางมาจากที่อื่น โดยประชากรที่เดินทางมาจากที่อื่นเป็นพ่อค้าส่วนใหญ่ พอค่าเดินทางมากมายเดินทางภายในเมืองแห่งนี้ น่าจะเองก็ต้องหมุนเวียนด้วยกับท่าเช่นเดียวกัน เพราะแบบนั้นพวกพ่อค้าเดินทางเองก็เป็นหนึ่งในอาชีพที่มี ภายใน5อาณาจักรมีพ่อค้าเดินทาง โดยพ่อค้าเดินทางที่มีมากมายมีทั้งคนที่เป็นผู้เป็นตัวละครที่ถูกสร้างขึ้นมาจากเรื่อง รวมทั้งสองชนิดเข้าหากันก็เลยมีพ่อค้ามากมายภายในเกมแห่งนี้ อาชีพพ่อค้าถือว่าเป็นอาชีพที่สามารถทำกำไรได้เป็น ไม่ว่าจะนำเอาสินค้าต่างๆไปขาย หรือว่าการสร้างกิจการขึ้นมา ภายในเกมแห่งนี้มีการสร้างกิจการต่างๆตามใจผู้เล่น เพราะแบบนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะมีพ่อค้าที่เป็นอาชีพมากมายภายในเกม ภายในเกมเองก็ต้องหมุนเวียนด้วยเงินทองเช่นเดียวกัน หนึ่งในสิ่งที่ทำเกมแห่งนี้เป็นนิยมที่มีผู้คนที่เล่นอยู่มากมายหลายสิบ มันก็คือการที่เกมแห่งนี้สามารถแลกเปลี่ยนเงินภายในเกมให้เป็นเงินจริงได้ เรียกง่ายๆว่าเป็นเกมที่มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจ หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นเกมแนวที่มีมูลค่าเข้ามาเกี่ยวข้อง คนบางคนถึงกับลาออกจากงานแล้วก็มาเล่นเกมนี้ถาวรกลายเป็นคนที่หาเงินภายในเกมเพื่อเลี้ยงชีพ มันคือเกมเศรษฐกิจเพราะแบบนั้นอาชีพพ่อค้าเลยกำเนิดขึ้นภายในเกมแห่งนี้มันมีมากมาย เรียกได้ว่าประชากรประมาณ 20% ของเกมนี้เป็นประชากรที่เป็นพ่อค้าก็ว่าได้ เมืองแห่งนี้มีพ่อค้าจำนวนมากทั้งผู้เล่นและก็ทั้งพวกตัวละครจากระบบ เดินทางเข้ามาภายในเมืองมุ่งตรงไปยังที่พักหวงหมิงเดินทางมาพักอาศัยบริเวณชายกลางเมืองก่อนเป็นอันดับแรกโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งภายในเมืองถูกจัดเตรียมเอาไว้หวงหมิงเดินทางมาที่สถานที่แห่งนี้อย่างลับๆตามคำสั่งของเสด็จพ่อของตนเองเดินทางมาถึงเข้าพักที่โรงเตี๊ยมหวงหมิงหลังจากที่เข้าพักที่โรงเตี๊ยมได้ประมาณหนึ่งชั่วยามก็ตัดสินใจเดินออกมาเขาตัดสินใจเดินออกมาชมถนนบริเวณด้านนอกสถานที่แห่งนี้ยังคงเป็นเหมือนเดิมหวงหมิงนึกย้อนถึงวันเก่าๆหลังจากที่ระดับของเขาเริ่มสูงขึ้นก็ไม่ค่อยได้เดินทางมาที่เมืองแห่งนี้สักเพราะแบบนั้นในขณะที่กำลังเดินอยู่ก็นึกหวนถึงวันเก่าๆตอนที่ตนเองนั้นเพิ่งเริ่มต้นเหมือนกันในขณะที่กำลังเดินอยู่เขาเองก็คิดไปด้วยภายในเมืองแห่งนี้รู้สึกว่าขุนนางที่จะดูแลเมืองแห่งนี้อยู่น่าจะเป็นขุนนางที่นามว่าตงหยางมันเป็นขุนนางที่ได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าเมืองแห่งนี้ในตอนนี้เมืองแห่งนี้มันเกิดการขัดแย้งขนาดใหญ่ขึ้นมาการขัดแย้งภายในระหว่างผู้ที่เป็นขุนนางปกครองเมืองแห่งนี้และพวกขุนนางภายในการดูแลเสด็จพ่อให้เดินทางมาที่สถานที่แห่งนี้เพื่อที่จะจัดการเรื่องนี้อย่างลับๆเอาละจะจัดการเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรคงต้องสืบหาความจริงก่อนว่ามันมีการขัดแย้งยังไงบ้างหวงหมิงเดินไปคิดไปเกี่ยวกับเรื่องการขัดแย้งในตอนนี้มันคือการแก้ไขปัญหาที่เขาจำเป็นต้องทำในขณะที่กำลังเดินอยู่นั้นเองเสียงดังขึ้นมาจากเป็นหลังนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยเหตุใดจึงเป็นแบบนี้ข้าโดนปลดเนี่ยนะหวงหมิงได้ยินเสียงตะโกนขึ้นด้วยความไม่พึงพอใจเขาหันไปมองอย่างรวดเร็วจึงพบเห็นเข้ากับคนผู้หนึ่งอยู่บริเวณด้านหลังผู้ที่อยู่บริเวณด้านหลังในตอนนี้มันคือชายผู้หนึ่งที่แต่งกายด้วยชุดขุนนางแสดงท่าทางร้องเรียนอยู่บริเวณด้านหน้าที่ว่าการอำเภอหวงหมิงแสดงใบหน้าสงสัยขมวดคิ้วทั้งสองข้างเข้าหากันบทที่30ขุนนางท้องถิ่นหวงหมิงหันไปมองบริเวณด้านหลังอย่างรวดเร็วดวงตาหันไปจ้องมองเห็นขุนนางผู้หนึ่งกำลังโวยวายคิ้วทั้งสองข้างของเขาขมวดเข้าหากันแล้ววกจ้องมองไปที่ขุนนางผู้นั้นที่กำลังโวยวายอยู่มองดูภายนอกตัวของคนผู้นั้นเป็นขุนนางท้องถิ่นมันสวมใส่ชุดสีเข้มเป็นชายวัยประมาณ30กลางไม่ได้แก่เกินไปมันเป็นชายที่มีบุคลิกดูดีมีสัดส่วนเป็นคนสูงโปร่งร่างกายกำยำมันมีผิวสีเข้มมีหนวดเคราเล็กน้อยประดับอยู่บนใบหน้าคนผู้นั้นกำลังโวยวายอยู่บริเวณด้านหน้าอำเภอเมืองมันกำลังโวยวายกับพวกทหารที่เฝ้าอยู่บริเวณด้านหน้านี่มันอะไรกันเหตุใดตัวของข้าถึงโดนปลดทหารผู้นั้นผลักขุนนางผู้นั้นที่เพิ่งโดนไล่ออกมันออกแรงผลักอย่างเต็มแรงทำให้ขุนนางผู้นั้นกระเด็นมาด้านหลังและเกือบจะล้มลงไปกับพื้นในขณะที่ขุนนางผู้นั้นเอนไปด้านหลังกำลังจะล้มฝ่ามือหนึ่งพุ่งทะยานเข้ามาและก็พยุงหลังของมันเอาไว้ฝ่ามือนั้นพยุงหลังของมันเอาไว้ทำให้ขุนนางผู้นั้นสามารถทรงตัวได้มันสามารถทรงตัวได้เคยฝันเมื่อหันไปมองบริเวณด้านหลังมันก็พบเห็นเข้ากับหวงหมิงในสายตาของมันแล้วผู้ที่ยืนอยู่บริเวณด้านหลังเป็นบุรุษหนุ่มใบหน้าหล่อเหลามีผู้ติดตามอยู่บริเวณด้านหลังประมาณ3ในสายตาของมันคนผู้นี้เหมือนกับคุณชายตระกูลใหญ่ที่น่าจะเป็นคนที่มีท่าทางที่เป็นผู้นำเป็นอย่างหวงหมิงปรากฏกายออกมาบริเวณด้านหลังของมันเขาใช้ฝ่ามือพยุงร่างของมันเอาไว้บนใบหน้าของหวงหมิงเต็มไปด้วยรอยยิ้มพูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยเป็นอันได้หรือไม่ขอรับขุนนางวัยฉกรรจ์ผู้นั้นรีบดีดตัวขึ้นมาอย่างรวดเร็วมันใช้มือของตนเองปัดเสื้อหันมาหาคุณชายใบหน้าหล่อเหลาแล้วพูดขึ้นอย่างรวดเร็วข้าไม่เป็นอันใดขอรับหวงหมิงแสดงรอยยิ้มแล้วก็ถามอีกมีเรื่องอันใดกันอย่างนั้นหรือขอรับเหตุใดต้องทำให้เป็นเรื่องยาวใหญ่โตแบบนี้ด้วยคนผู้นั้นทำการหันใบหน้าไปมองพวกทหารบริเวณด้านหน้าก่อนที่มันจะสะบัดหน้าแล้วก็พูดขึ้นไม่มีอันใดขอรับเรื่องเล็กน้อยเรื่องเล็กน้อยหลังจากที่มันพูดจบมันเองก็เดินออกจากสถานที่แห่งนี้แต่ว่ารู้ได้ทันทีว่ามันต้องมีเรื่องราวบางอย่างแน่นอนไม่เช่นนั้นตัวของมันคงจะไม่แสดงท่าทางแบบนั้นหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ครั้งนั้นจางหยวนเองก็เดินชมเมืองแห่งนี้ไปอีกสักพักหลังจากที่เดินชมเมืองนี้ไปอีกสักพักหวงหมิงสั่งการให้ทหารของตนเองไปสืบเกี่ยวกับเรื่องชายผู้นั้นที่มีการทะเลาะกันบริเวณกลางเมืองหวงหมิงเดินทางกลับมาถึงโรงเตี๊ยมของตนเองหลังจากที่เดินทางกลับมาที่โรงเตี๊ยมทหารองครักษ์ผู้นั้นที่ไปให้สื่อเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นมาก็ได้มารายงาน หวงหมิงนั่งดื่มน้ำชาอยู่ภายในห้องพักของตนเองได้ฟังรายงานทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็พยักหน้าขึ้นลงและพูดขึ้นมาเข้าใจแล้วเป็นแบบนี้เองสินะเป็นเพราะว่าขุนนางที่เป็นคนดูแลและจัดการเมืองแห่งนี้เป็นคนคดโกงเงินภาษีทำให้ผู้ว่าขุนนางภายในใต้บัญชาเลยไม่ค่อยพึงพอใจสักเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าพวกที่ทำการควบคุมหรือว่าการดูแลคนจัดการเงินภาษีพวกนี้ทำให้เงินภาษีหายไปหลายๆอย่างเองก็จะถูกตัดทอนเข้าไปด้วยเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนของพวกขุนนางหรือแม้กระทั่งพวกเงินภาษีที่ใช้ในการดูแลจัดการบริหารเมืองขุนนางผู้นั้นโดนขับไล่ออกไปเป็นเพราะว่าทำการเปิดโปงเกี่ยวกับเรื่องนี้สินะใช่แล้วขอรับเรื่องทุกอย่างก็เป็นแบบนี้ตามที่ท่านนั้นมองเห็นเลยรายงานที่ขานันสืบมาก็ได้ประมาณเท่านี้โดยทั่วไปแล้วการดูแลและจัดการภายในเมืองมันเป็นอำนาจของขุนนางผู้ที่ได้รับมอบหมายการดูแลเมืองแห่งนี้เป็นคนจัดการพวกขุนนางใต้บังคับบัญชามีหน้าที่ในการออกความเห็นขุนนางที่โดนขับไล่ออกมาเป็นขุนนางชั้นผู้น้อยแต่ตัวของมันนั้นมีความคิดขัดแย้งมันจึงทำให้เกิดการขัดแย้งและทำให้โดนขับไล่ออกมาในที่สุดองครักษ์ที่อยู่บริเวณด้านหน้ารายงานออกมาหวงหมิงที่กำลังนั่งอยู่แสดงใบหน้าที่เต็มไปด้วยความจริงจังแสดงท่าทางขัดแย้งอย่างนั้นหรือมันก็ไม่แปลกอะไรหรอกคนพวกนั้นทำให้ถูกต้องแต่ว่าตัวของข้ากำลังคิดอยู่ว่าขุนนางผู้เดียวจะกล้าทำการคดโกงภาษีราษฎรเลยอย่างนั้นหรือหวงหมิงแสดงใบหน้าจริงจังเพราะว่าในสายตาของเขาแล้วขุนนางต่างถิ่นแบบนี้มันเองก็เป็นขุนนางที่มียศตำแหน่งน้อยจะกล้าในการคดโกงพวกเงินภาษีที่ส่งมาในการบริหารและจัดการเมืองแห่งนี้มันไม่ใช่เช่นนั้นสิขอรับดูเหมือนว่าจะมีคนบางคนที่ชักใยอยู่เบื้องหลังหวงหมิงแสดงใบหน้าที่เต็มไปด้วยความจริงจังเอ่ยถามขึ้นมาในทันทีคนที่ชักใยอยู่ด้านหลังนั้นหรือใช่แล้วขอรับดูเหมือนว่าจะมีจอมยุทธกลุ่มหนึ่งเดินทางเข้ามาภายในเมืองแห่งนี้เมื่อประมาณ2 เดือนก่อนพวกมันเป็นจอมยุทธที่ถือว่ามีชื่อเสียงภายในยุทธภพในช่วงหลังมานี้เมื่อพวกมันเข้ามาภายในเมืองก็ทำการตีสนิทแล้วคบค้าสมาคมกับขุนนางตงและดูเหมือนว่าพวกมันจะเป็นคนที่ทำให้ขุนนางผู้นั้นเปลี่ยนไปหวงหมิงได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นก้มหน้าของตนเองแล้วคิดภายในใจจอมยุทธอย่างนั้นเหรอแสดงว่าผู้เล่นสินะผู้เล่นทำการเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องอาณาจักรด้วยแต่ก็อย่างว่าและมีจอมยุทธหรือว่ามีพวกผู้เล่นหลายๆคนที่มีความสัมพันธ์อันดีกับพวกอาณาจักรต่างๆผู้เล่นกลุ่มนี้เองก็อาจจะเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่มันทำการตีสนิทขุนนางภายในเมืองแห่งนี้ทำให้ขุนนางภายในเมืองแห่งนี้ฉ้อโกงและพวกมันเองก็จะได้เงินจำนวนมากสำหรับเงินภายในอาณาจักรแล้วมันมีมากมายกว่าเงินภายในการหาได้ของพวกผู้เล่นพวกผู้เล่นแต่ละคนมันเองก็จำเป็นจะต้องจัดการในการหาพวกเกี่ยวกับเรื่องภาษีด้วยเช่นเดียวกันเมื่อพวกผู้เล่นทำการค้าขายมีเงินภาษีที่จำเป็นจะต้องหาแน่นอนว่าเงินพวกนั้นก็จะถูกส่งให้กับอาณาจักรเพราะแบบนั้นเงินทางอาณาจักรจึงมากกว่าพวกผู้เล่นที่ถือครองกันอยู่ตอนนี้พวกผู้เล่นกลุ่มนี้ก็ตั้งใจจะขูดรีดพวกเงินภาษีที่ได้มากละไปหวงหมิงเงยหน้าของตนเองขึ้นมาเข้าใจแล้วพักผ่อนเถอะพรุ่งนี้ข้าอยากจะไปดูพวกมันหน่อยว่าพวกมันเป็นผู้เล่นกลุ่มไหนยามราตรีนั้นผ่านพ้นไปเช้าวันใหม่ภายในเมืองชายแดนใต้แห่งนี้บรรยากาศในยามเช้าเต็มไปด้วยความราบรื่นแสงแดดจากดวงอาทิตย์ส่องผ่านม่านเมฆลงมาบริเวณด้านล่างหวงหมิงลุกขึ้นมาตั้งแต่ในช่วงยามเช้าแต่งกายของตนเองอย่างเสร็จสรรพหลังจากที่เตรียมตัวจนเสร็จเรียบร้อยหวงหมิงเดินทางไปยังโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของเมืองเขาติดตามอยู่บริเวณด้านหลังประมาณ5คนส่วนอีก5คนนั้นให้เฝ้าเอาไว้ที่บริเวณโรงเตี๊ยมส่วนที่เหลือก็ไปหาข้อมูลที่เขาหวงหมิงเดินทางมาถึงสถานที่แห่งนี้โรงเตี๊ยมแห่งนี้บริเวณชั้นล่างด้านหน้ามันเป็นร้านสุรามีผู้คนมากมายกำลังดื่มสุรากันอย่างอิ่มหนำสำราญอยู่ภายในทั้งที่ตอนนี้ยังเป็นในช่วงยามเช้าหวงหมิงเดินทางเข้ามาเท้าทั้งสองข้างก้าวเข้ามาภายในโรงเตี๊ยมดวงตาทั้งสองกวาดไปมองบริเวณรอบๆเขามองหาเป้าหมายที่ตนเองนั้นกำลังตามหาก่อนที่ผู้ติดตามที่อยู่บริเวณด้านหลังจะก้าวเท้าขึ้นมาและก็กระซิบกับรัชทายาทคนผู้นั้นอย่างไรขอรับและจะทายาทมันใช้ดวงตามองตรงไปด้านหน้ามองไปยังคนผู้นั้นที่เป็นเป้าหมายกลุ่มผู้เล่นกลุ่มหนึ่งนั่งดื่มสุราอยู่บริเวณมุมรัน